วสันตดิลกฉันท์ สิบสี่ จาก มัทนะพาธา รักจริงมิจริงหรือก็ไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงมิจริงก็สุรชัน ชยโปรดสถานใด พี่รักและหวังวัตถุจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัครณพระหทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสียง ความรักละเหี่ยอุระระทด เพราะมิอาจจะคอเคลีย ความรักระทดอุระละเหีย หรือจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอกะไรนมัทนา บ่มิตอบพจีพอ โอ้โอกะไรอมระงอ มัทนามิพอดี เสียแรงสุเทพณปฏิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปริยชนี้ พริจะโปรดก็เสียแรง โอ้รูปวิไลยสุภเลิศ บ่มิควรจะใจแข็ง โอ้รูปวิไลยมะละแรง ละก็จำจะแข็งใจ